สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ งามงดงาม ต้นหอมผู้ซึ่งมาสองคนประหนึ่งมาคนเดียวกับคุณป๋องซึ่งอยู่ข้างบนมีหน้าที่ทำอะไรก็ไม่รู้ได้มาแล้วสองข้อ
ถือว่าทะลุเป้าแล้วค่ะ
<laughs> มีความสุขมาก
ตอนแรกคาดว่าน่าจะแบบโดนตั้งแต่ข้อแรก
สิบข้อนี้เลือกแจ็คพอตออกมาได้นะฮะจอดอยู่ทางด้านนี้นะฮะ Toyota New Vios นะครับ หนึ่งจุด ห้า จี Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios นะครับ Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตาเอานะฮะไปต่อไปนะครับสิบข้อได้มาแล้วสองข้อจากนี้ไปเป็นข้อที่ สามครับ อืม
ไม่มีปัญหา
เราจะพาไปเพชรบูรณ์อ้าว True Move สาม จี Wi-Fi จัดไปก่อนเชิญครับ
อำเภอบึงสามพันเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเป็นอำเภอที่มีจุดเด่นอยู่ที่ทุ่งดอกทานตะวันซึ่งบานบนพื้นที่กว่าหมื่นไร่โดยในช่วงเดือนธันวาคมจะมีงานตะวันบานบนภูที่บึงสามพันซึ่งจะมีการจัดประกวดดอกทานตะวันที่ใหญ่ที่สุดนอกจากนั้นที่นี่ยังมีบึงสามพันซึ่งเป็นที่มาของชื่ออำเภอในเดือนพฤศจิกายนของทุกปีจะมีการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารอีกด้วยครับ
เขาบอกเราทำไมเนี่ยเคยไปไหมครับ
อืมยังไม่เคยค่ะ
คุณคุ้นชื่อนี้ไหมครับไม่คุ้นด้วย
คุณ
อืม
นะโอ้โหแต่ว่ามันชัดเจนมากว่าบึงสามพันนะฮะบึงสามพันนี้เป็นแหล่งน้ำที่เป็นที่มาของชื่อบึงสามพันเพชรบูรณ์เฮ้ยถามสั้นๆแต่ตอบออกมายากหรือง่ายไม่รู้บึงสามพันเพชรบูรณ์เอาตรงคำว่าสามพัน สามพันเนี่ย อะไรสามพันครับ หมายถึงอะไรครับกอไก่ครับ ความกว้างของบึงครับ แม่มันสามพันเลย
ยาวเหรอ ความกว้างเลยนะ
ไม่ใช่นะครับขอไข่ครับสามพันต้องนี้ครับ จระเข้ครับ มีจระเข้ตั้งสามพันนะฮะ จับเวลาครับ
บึงสามพันนะคะ อืม
จระเข้หอม ชัวร์ชัวร์อันนี้ชัวร์อันนี้รู้
ถ้าเกิดที่นี่แบบ ถ้าพูดถึงเรื่องความกว้างงั้นทุกบึงก็จะต้องพูดเรื่องความกว้างของบึงกันหมด มันไม่น่าจะเป็นจุดเด่นที่จะทำให้คนมา ท่องเที่ยว แต่ถ้าพูดถึงจำนวนจระเข้ จระเข้จะเลี้ยงกันแค่สามพันเองเหรอหรือมันมีมากกว่านั้น อืม
หอม
ในใจตอนนี้หนักไปทางไหนมากกว่ากันไหม
เท่ากันเลยค่ะตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลย
โอ้โหลังเลสุดๆลังเลแล้วก็ฟังข้างบนก็ได้หรือเราจะบอกว่าเราคิดไปทางไหนแล้วฟังข้างบนก็ได้
หรือฟังข้างบนก่อนนี้ได้ไหมคะ
ฟังก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเลือกก็ได้
ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลือกได้ไหม
คือตอนนี้แปลว่าข้างล่างนี้นะคุณป๋อง คิดไม่ออกเลยนะแล้วมาแบบเท่าๆกันเลยไม่รู้จะไปทางไหนเลยถ้าอีตาป๋องนอนอีกตอนนี้ก็ไม่รู้ทำไงแล้วนะ
มั่นใจ
ถามเขาสิถามเขาสิถามเขา
ถ้าไม่ให้ข้อมูลแล้วยุ่งตายเลยทางด้านนี้นะฮะเสร็จแล้วคุณต้นหอมจะต้องเป็นผู้ตอบนะครับสิบวินาทีครับคุณป๋องเชิญเลยครับ เขามีความสุขมาก
จระเข้ จระเข้เชื่อพี่พี่เคยอ่านเจอ
เอายังไงดีเนี่ยเอายังไงดีแล้วก็ไม่มีเหตุอะไรเลย
เชื่อเลยเชื่อเลย
เอายังไงดีอ่ะ
จระเข้
ก็ต้องให้เขาสักข้อหนึ่งมาด้วยกันเพราะว่าข้อนี้แบบว่าแรงมากแบบไม่มีความรู้เลยว่ามันจะเป็นความกว้างของบึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ในใจลึกๆต้นหอมก็เอียงมาทางแบบเออมันน่าจะเป็นจระเข้มากกว่าคือความกว้างของบึงเนี่ย
เออ
ไม่น่าจะใช่เลย
เชื่อพี่
ก็เชื่อพี่ป๋องแล้วกันค่ะข้อนี้
อ่าตกลงบึงสามพันนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสามพันนั้นหมายถึงตอบว่า
หมายถึงจำนวนจระเข้
ก็คือขอไข่นะฮะ
ค่ะ
ตอบมาแล้วเรียบร้อย
จริงๆเคยอ่านเจอ
สามข้อแล้วนะครับจะผ่านไปได้หรือไม่ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ นี่คุณต๋อง
ครับนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
ข้อนี้ ถูกต้องเลยยกมือเต็มที่
อ่าเป็นไงครับเป็นไงครับ
เก่งมากเลยนี่ข้อมูลที่มาจากคุณป๋องอย่างเดียวเลยคุณต้นหอมไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรเลย
สุดยอดครับ ถูกต้องฮะ ชัวร์ฮะ <laughs> ผมไม่แน่นอนอยู่แล้ว
เราจะไปรู้มาจากไหนไม่รู้อ่านแปลมาจากไหนอะ
เคยอ่านหนังสือเจอครับ
เหรออ่านออกเหรอ
ตาเฮ้
อ่านได้แล้วใช่
ตา
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เอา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 
เออ
ไม่ผมจะได้เคลียร์กันท่านผู้ชมต้องรู้อ่านได้แล้วใช่ไหม
เคยอ่านเจอสิครับเคยอ่านเจอครับอืม
อ่านเจอ ขอบใจมากนี่น่านะเป็นที่พึ่งได้ดีมาก
ครับผมครับผม
ขอให้โชคดีนะครับ
ครับผมขอบคุณ
โอ้ถ้าข้อนี้ให้เวลาเขานี่เขาวิเคราะห์ขาดเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหนี่โชคดีนะที่เราให้แค่สิบวินาทีนะ มันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมแล้วทำไมเป็นจระเข้แล้วจระเข้ทำไมมัน
ค่ะ
สามพัน ตัวบึง สามพัน เมื่อราวหกสิบปีมาแล้วครับมีจระเข้อาศัยอยู่เยอะมากอย่าลืมว่า สามพัน สามพัน นี่น้อยหรือมาก ถ้าอยู่กับชาวบ้านมาตัวเดียวก็ถือว่าเยอะแล้ว
ค่ะ
มันมา สามพัน ตัวนี่ตัวใครตัวมันแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ประมาณกันว่ามีนะฮะร่วมๆถึง สามพัน ตัวบึงแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าบึง สามพัน ต่อมาก็เลยชื่อนี้ก็กลายเป็นชื่อที่กล่าวกันไปก็กลายเป็นชื่อของอำเภอแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีนะฮะไม่งั้น
ค่ะ
ไม่เหลืออยู่แล้วนะฮะไอ้ไม่เหลือนี่เขาสูญพันธุ์หรือว่าเอาไปกินหรือเอาไปขายก็ไม่รู้แต่จริงเขาไม่มีแล้วก็ต้องไปสืบหากันต่อไปสามข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ ไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อจากนี้ไปเป็นข้อที่ สี่ครับ อืมอย่าลืมว่ามันจะยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆแต่จริงๆยากขึ้นเนี่ยเป็นคำขู่จริงๆก็แค่นั้นแหละใจมันจะเต้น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 สติมันจะเริ่มเพี้ยน
จริงๆมันยากตั้งแต่ข้อแรกแล้วค่ะคุณปัญญา
อ่ะคราวนี้เอาของบ้างพิสูจน์กันหลายๆทาง ห้ามไปทำอะไรกับเขาเพ่งมองได้จ้องอย่างไรก็ไม่ว่ากันดูได้อย่างเดียวเอาของมาดูครับโอ้โห ใส่มาในจานครับ ไม่อนุญาตให้เอามือไปแตะไม่อนุญาตให้ไปทำอะไรที่ไปเคลื่อนย้ายเขาเลย
ดมได้ไหมคะ
ดมได้หรือไม่เหรอไม่ได้อีกโอ้โห นี่คือผลของไม้ป่าชนิดหนึ่งครับพบตามป่าเบญจพรรณทั่วไปชาวบ้านนิยมนำผลของมันเอามาดองครับ แล้วก็รับประทานได้เขาชื่อว่าไข่เน่าครับ
ดีมากที่เมื่อกี้ไม่อนุญาตให้ดม
ถามครับถามว่าต้นไข่เน่า ทำไมมันชื่อไข่เน่าครับ กอไก่ครับ เหตุที่มันชื่อไข่เน่าเหตุที่มันได้บอกว่ามันเป็นต้นไข่เน่าเพราะสีครับ มันไข่เน่าเพราะอะไรครับขอไข่ครับเพราะกลิ่นครับ
อืม
โอ้โห หนึ่งนาทีจับเวลาครับ
เมื่อกี้ได้กลิ่น <laughs> เดินไปก็รู้สึกเออมันมันก็ได้กลิ่นเนาะมัน
เออแล้วกลิ่นมันเป็นไงอ่ะ
แต่กลิ่นมันก็ต้นหอมว่าถ้าเกิดเอามาดองมันน่าจะเป็นกลิ่นจากการดองมากกว่า
อืม
ถ้าสีสีไข่เน่าเนี่ยนะคะกำลังกำลังมองถึงภาพลักษณ์ภายนอกคำว่าไข่เน่าชาวบ้านก็เข้าใจตั้งชื่อเพราะมันเหมือนจริงๆ <laughs> มันดูดำมาก
อ๋อไข่เน่าต้องดำงี้เหรอ
อืม เอ่อ มันมันน่าจะมากลิ่นจากการดองมากกว่าค่ะถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นผลไม้ที่อยู่ในป่าแล้วคนไปพบเจอถ้าเกิดว่ามันกลิ่นเหม็นตั้งแต่แรกคนไม่น่าจะเอามันมารับประทานได้
อืมเออเนี่ยวิเคราะห์ดีวิเคราะห์ดี
โอ้โหนี่วิเคราะห์นะฮะเจาะลึกด้วยนะฮะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ครั้งแรกของการที่คนจะเอามารับประทานได้เนี่ยน่าจะไม่ใช่กลิ่น
อืม
แต่สีมัน สีเนี่ยคงเป็นสีที่แบบ ผลไม้จริงๆก็คงจะดำอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าเอามาดองนะก็น่าจะไม่เพี้ยนอะไรมากมายสีเนื้อแท้ของผลไม้ชนิดนี้มันน่าจะเป็นสีที่ดูแย่อย่างนี้อยู่แล้ว
ตอนนี้หนักไปทาง
ทางสีมากกว่ากลิ่นเพราะกลิ่นกลิ่นมันที่แอบได้กลิ่นเมื่อกี้มันเหมือนกลิ่นการดองไม่ใช่กลิ่นของผลไม้
อยู่อยู่อยู่ตรงนั้นพอสมควรเนี่ยโชยโชยมามันหนักไปทางกลิ่นของการดองมากกว่า
ค่ะ
อ่ามาทางนี้อยู่ประมาณนี้นะเอานะคุณป๋องดูว่าข้อนี้จะช่วยเหลือหรือไม่ช่วยอย่างไรอ้าวคุณป๋องครับเชิญเลยครับ อุ้ยเขาไปไหนอ่ะ เขาอารมณ์ดีมาก
มีเวลาสิบวิไม่ใช่หนึ่งชั่วโมง
เออสีกับกลิ่นใช่ไหม
ใช่
สีกับกลิ่นสีกับกลิ่นสีกับกลิ่น สีกับกลิ่นสีกับกลิ่นเออมีมีมีเหรียญบาทไหมมีเหรียญบาทไหม
ต้องพึ่งตัวเองแล้วนะครับ
อืม
เอาละ
ต้นหอม ไม่ใช่สีจริงๆสีก็ไม่ได้ค่อยมั่นใจมากแต่คิดว่ากลิ่นเนี่ย ไม่น่าจะใช่ก่อนเลย ตัดความไม่ใช่ออกไปก็คือน่าจะเป็นกลิ่น
เฮ้ยชัวร์เปล่าชัวร์เปล่าชัวร์เปล่า
คือตอนนี้ไม่ชัดเจนแต่ว่าไอ้ที่ไม่ชัดที่สุด
คือกลิ่น
คือกลิ่นเลยตัดออกไปก่อน
ตัดกลิ่นออกไปก่อน
อืม
มั่นใจหรือเปล่า ชัวร์หรือเปล่าโยนหัวโยนก้อยก่อนไหม
คือไข่เน่ามันน่าจะเป็น เออ คิดว่าเป็นสีแล้วกันค่ะ
ตอบไหม
โยนหัวโยนก้อยไหม
กอไก่สี
กอไก่สีนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาดีใจหรือว่าไม่ดีใจให้ตอบตรงหรือไม่ตรงก็ไม่รู้นะฮะตอบสีนะฮะดูผลนะฮะว่าข้อนี้จะเป็นอย่างไร คำตอบนะครับ เอ้ยโอ้ยใครพูดอะไรออกมาโดนซะแล้ว
ยังไม่อยากรีบกลับบ้านหอม
ถูกต้องนะครับ อีกป๋องเพราะอะไรเนี่ย เพราะอะไรเพราะทำไมอ่ะ
อ่ะฮะ จะบอกให้โยนหัวโยนก้อยก่อนไหม
อ๋อ
โยนหัวโยนก้อยก่อนไหม
แล้วโยนออกมาเป็นอะไรเป็นสีหรือเป็นกลิ่น
เป็นเป็นเป็นขอไข่
โอ้ย เป็นกลิ่นนะนี่
เป็นกลิ่นนะ
โอ้ย
โยนเมื่อกี้โยนมาเป็นขอเป็นก้อยขอกินกินกิน
โชคดีมาก
ไม่แล้วจะไปสิบวินาทีไม่พูดอะไรเลย
ก็จะจะพูดจะโยนหัวโยนก้อยหาเหรียญไม่ทัน
แกมาทำไมเนี่ย
โชคดีมากที่มันมีให้สิบวินาที
ถ้าแจ็คพอตแตกอย่าไปให้เขาขี่เลยนะ
นะ
อ้าวมันเป็นอย่างนี้ครับผลไข่เน่านี่นะฮะสันนิษฐานว่าที่ได้ชื่อนี้เพราะว่าลักษณะของผลที่เป็นลูกกลมและผลสุกจะมีสีคล้ำๆดำๆเนี่ยเราเห็นแบบนี้เลยนะลักษณะเนื้อเขาเนี่ยก็จะเละๆด้วยนะฮะเละเหมือนเนื้อในของไข่เน่าจริงๆเลย ออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะชาวบ้านก็จะตั้งชื่อตามธรรมชาติเลยโอ้โหสี่ข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ
อืม
โอ้ย ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจากนี้ไปสิบข้อเพื่อ Toyota New Vios นี่คือข้อที่ ห้าครับ เอายังไงดีอืม
ห้าครับ
เกริ่นให้ฟังก่อนถ้าสมัยนี้ถ้าเราได้ยินเสียงรถวอดับเพลิงเราก็จะรู้ว่า มีเหตุละ
มีไฟไหม้
เพราะเพราะว่าเออไฟไหม้ถ้าเพราะว่าวอดับเพลิงก็จะมีสัญญาณสัญลักษณ์ลักษณะรถต่างๆแต่เขาบอกว่าในสมัยโบราณเขาจะแจ้งเหตุไฟไหม้วิธีการแจ้งเขาทำยังไงเขาจะใช้การตีกลองครับ และต่อมาครับเปลี่ยนเป็นการยิงปืนครับไฟไหม้บ้านนะชาวบ้านนอกกำแพงพระบรมมหาราชวังนะเขตนอกไปจะยิงปืนเป็นสัญญาณ หนึ่งนัด แต่ถ้าเกิดไฟไหม้ในกำแพง พระบรมมหาราชวังจะใช้อีกวิธีหนึ่งคือนอกเขตกับในเขตนะถ้านอกเขตก็ยิงปืนสัญญาณหนึ่งนัดแต่ถ้าเกิดอยู่ในเขตกำแพงพระบรมมหาราชวังจะใช้วิธีหนึ่งถามครับในอดีตในอดีตถ้าเกิดไฟไหม้ในกำแพงพระบรมมหาราชวังจะต้องยิงปืนแจ้งยังไงครับโอ้โหจะพึ่งเขาได้ไหมเนี่ย ระยากขึ้นเรื่อยๆกอไก่ครับยิงจนกว่าจะมีคนมาครับ อัดเข้าไปเลย หรือไม่ใช่ครับขอไข่ครับยิงจนกว่าไฟจะมอดครับโอ้โหหนักเข้าไปอีกหนึ่งนาทีครับ จับเวลาครับ
อันเนี้ยเหมือนเคยอ่านเจอมาคุ้นๆคือรู้ว่ายิงอ่ะยิงเยอะมาก
อ้าว โชคดีครับ อืม
อืม
โอ้โห
เอ่อในสมัยอดีตเนี่ยมันก็ไม่มีโทรศัพท์ฉะนั้นการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือการใช้เสียงดังเนี่ยมันก็จะสื่อสารไปนอกพระราชวังได้
อืม อืม
ชาวบ้านก็สามารถรับรู้ได้ ถ้าเอ่อยิงตุ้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 งไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่เรียกว่าในเขตละในเขตละ
อืม
น่าจะยิงจนกว่า ไฟจะมอด
ถ้ายิงจนคือตอนนี้ต้นหอมกำลังมองประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้ายิงจนกว่าคนจะมาเงี้ยพอยิงเสร็จคนมาปุ๊บ ชาวบ้านก็ไม่ได้รับรู้ว่าพระราชวังเป็นยังไงต่อไป แต่ถ้าเกิดสมมติยิงไปจนกว่าไฟจะมอดก็คือยิงยิงไปเมื่อหยุดยิงชาวบ้านก็รับรู้แล้วว่าพระราชวังคือปลอดภัยไฟมอดมันเหมือนเป็นการสัญญาณสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นการสื่อสารที่มากกว่า
ขอไฟเรียบร้อยแล้วอะไรงี้เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ายิงในพระราชวังยังไงก็มาค่ะ <laughs> ยังไงก็น่าจะมา ถ้าเมื่อไหร่เขาหยุดยิงนั่นหมายความว่าพระราชวังน่าจะแบบไฟมอดแล้วปลอดภัยแล้วชาวบ้านก็จะรับรู้เหมือนกับเป็นการหยุดยิงก็รู้แล้วว่าเหตุการณ์โกลาหลเนี่ยมันจบแล้ว อันนี้คือเอียงไปทางนี้นะ
มาทางนี้อยู่ก่อน
เอียงไปทางนี้
ฟังดูผู้รอบรู้อยู่ข้างบนนะเอานะครับสิบวินาทีเขาจะสื่อสารอย่างไรแล้วคุณต้นหอมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณต้นหอมนะครับมาครับคุณป๋อง
อยากจะบอกว่าพี่เองก็เอียงไปทางข้างต้นหอมเหมือนกัน ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ที่ขาดมากถูกต้องหอมเพราะว่าถ้าจะยิงแล้วแบบให้คนมามันธรรมดาไปมันต้องยิงจนกว่า
เขาเป็นคนที่ช่างพูดช่างบรรยายนะเขาจะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายแต่เขาไม่รู้เรื่องว่าเขามีเวลานิดเดียว
ใช่
พี่ได้เอียงมา ทางต้นหอมเหมือนกัน
เพราะรู้สึกว่าถ้ายิงแค่คนมาก็ดู ดูไม่ได้ดูธรรมดาไป
อืม
มันน่าจะมีอะไรที่ที่มากกว่านั้นที่สื่อสารกับชาวบ้านได้มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาด้วยกันกลับด้วยกัน
ถ้าเกิดไฟไหม้ในกำแพงพระบรมมหาราชวังจะต้องยิงปืนแจ้งยังไงตอบว่า
ขอไข่ค่ะยิงจนกว่าไฟจะมอด
ขอไข่ ให้เกิดบรรยากาศให้รู้อยู่ตลอดเวลา
ให้รู้ถ้าเมื่อหยุดยิงก็คือเหตุการณ์สงบ
ตอบมาแล้วเรียบร้อยข้อที่ห้าแล้วนะถ้าผ่านตรงนี้ได้นี่สุดยอดเลยที่เหลือนี่ถือว่าไม่ยากแล้วนะครับคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โห ยังไงพี่ป๋อง เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมเก่งมากเลยคู่นี้เพราะอะไรอ่ะ คุณจะหัวเราะทำไม
เป็นอะไร เป็นอะไรไหวไหม
นี่เขาตายไปแล้วเหรอ เขาเป็นวิญญาณไปแล้วเหรอ ดีใจ โอ้โหกว่าจะดีใจได้ โอ้ยสบายสบายอ้าวมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ สารานุกรมวัฒนธรรมไทยของสอพลายน้อยระบุว่าในอดีตหากเกิดเพลิงไหม้ ในกำแพงพระบรมมหาราชวังนะฮะต้องยิงปืนหนึ่งนัดทุกทุกสามนาทีจนกว่าเพลิงจะสงบเพื่อเป็นการแจ้งเหตุที่เป็นเหตุร้ายถูกต้องเลยวิเคราะห์ดีมากเพราะถ้าเกิดว่า ให้มาปกติแล้วในวังเนี่ยใช่ไหมหรือเขตที่เป็นที่สำคัญในเมืองเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมีการดูแลอยู่ดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วจบ อย่างที่บอกคนรอบนอกเนี่ยถ้ายิงตุ้มตุ้มตุ้มอยู่แล้วโอ้ยังยังยังแต่ถ้าไม่ไม่หยุดเอ๊ะจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมก็ว่าไปแต่ถ้าหยุดขึ้นมา จะได้จบสักทีโอ้ใช้ได้นะคู่นี้ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าเอาไม่ธรรมดาแล้วนะฮะห้าข้อครึ่งทางแล้วนะครับถูกต้องนะครับ
มีอะไร
โอ้โหเวลาหมดหมดเวลา กำลังคลึกครื้นสนุกสนานกันใหญ่เลยเหลืออีกครึ่งทางห้าข้อ ทำไปเล่นไป วีออส
มองหน้าตลอดเลยค่ะ
ไปไปมาปุ๊บ เออทำไมอย่างนั้นน่ะเอายิ้มอีกยิ้มอีกดูสิเอาอู้ท่าทางจะคู่กันซะแล้วตามต่อพรุ่งนี้นะฮะว่าคู่นี้จะขับ
จะไปด้วย
โตโยต้า New Vios กลับไปเป็นคู่แรกของรายการยกสยามได้หรือไม่พรุ่งนี้นะครับยกสยามครับสวัสดีครับ